2,000เท่าไหร่พี่2,000
2,354 ปีหน้าเราตามหาเลข8
เนี่ยคนที่ทำเห็นเลข9แล้วก็อยากเห็น8กันโพะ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 ไอ้เหี้ยเลนดีตัวขี่ดีออกตัวดีรถพร้อมผมว่าแม่ง8แหละ
ใช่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  อ่าได้
What up, yo? <laughs> เชลชัวดูเด็ด Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
อเมโรเตชะ
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Gary Craft.
สวัสดีครับ DJ Sport in the house.
私の友人 Mr. Lonely.
ได้ไหมนิกเสียง
ได้ครับพี่ เดี๋ยวรบกวนยืนชิดกันนิดนึงครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับพี่ เดี๋ยวเราเริ่มเลยไหมพี่
แต่จะ ได้มาดินิกพร้อมแล้วบอกเลย
โอเคครับ โอเค action ได้เลยครับพี่
โอเคครับพี่มาเดี๋ยววันนี้จะพามา หนึ่งในซีรีส์รถปีศาจ
ครับผม
อันนี้ของ พี่โอ่ง
ครับผม
ครับพี่โอ่งเดี๋ยวก่อนเข้ารถคันนี้ เรามาที่นี่ก่อนพี่โอ่งคือ พี่เป็น นี่คืออู่อะไรยังไง
โอ้
อู่ของพี่ชื่ออู่อะไรนี่
อ่า ไบกี้ครับ BAIKI SHOP
BAIKI SHOP
ใช่ครับ
พี่ทำอะไรบ้างที่นี่
ก็รับแต่งโมเครื่องอะไรพวกเนี้ยฮะ
หาเล่อย่างเดียว
อะไรอย่างเดียวครับ
หาเล่ยังไงพี่ทำฮาร์เลย์มานานแล้ว
ก็20 ปีได้
20 ปีโอเคแล้วพี่ถนัดทางไหน twin cam Evo
อ๋อ
M8
ทุกรุ่นครับได้หมด
ทุกรุ่นได้หมดก็เป็นช่างมา20
ครับ
ปีนะก็เจอมาหมดนะพี่นะตั้งแต่โทเวลตั้งแต่อะไรขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ครับใช่ ช่างเพื่อ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน พี่คันนี้คือ เอา Dyna
ไดนา
twin cam
twin cam ครับ
อันนี้ปีอะไรพี่
ปีอะครับ
มันเป็น twin cam ปีมันเป็นหัวฉีดอันเนี้ย
หัวฉีดใช่ใช่น่าจะประมาณ07
twin cam หัวฉีด
08ครับ
คุยกันเพราะว่า twin cam อ่ะมันมีทั้งคาบูด้วยหัวฉีดด้วย
คาบูใช่ใช่ใช่
อันนี้
หัวฉีด
คือรถตอนแรกมันเป็นจากไหนพี่เป็นรถเป็นคันปกติขี่ถนนเลย
เป็นรถเดิมๆขี่ถนนอ่าฮะ
เป็นตรงขี่ปกติ
เป็นรถของพี่น็อต
น็อต sudteen
น็อตสตรีนใช่
แล้วไงพี่แล้วเขาอยู่ๆเขามารื้อทำเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อจะทำไปแข่ง drag อยู่แล้วใช่ไหมทำไปวิ่ง
ทำไป
drag
วิ่งได้อยู่แล้ว
อ๋อเป็นโจทย์อันนั้นมาเลย
ใช่
แล้วเป็นคันก็มารื้อเป็นท่านี้เลย
ใช่ครับ
พี่เป็นคนจัดการหมดเลย
ใช่ครับ
อย่าง มาตอนแรกอย่างพี่ก็รื้อออกหมดเลยเปลี่ยนช่วงหน้าก่อนอะไรเงี้ยพี่นะ
อ่าใช่ประมาณนั้นครับ
ก็เอาช่วงหน้าผมบิ๊กไบค์มาใส่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ข้างหน้าเนี่ยบิ๊กไบค์หมดเลย อันนี้สไตล์ผมเลยก็คือ มาหมดแผงคอกระบอกล้อดิส
แผงคอ ใช่ใช่
ก็คือง่ายแก้แกนคออย่างเดียว
ใช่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 
สวมเลย อย่างนี้ข้างหน้ามันจบง่ายแล้ว มันเบากว่าฮาร์เลย์แน่นอนนะพี่นะเรื่องน้ำหนักมันได้
อ่ะ แน่นอนใช่ อ่า
performance โช้คมันได้
ใช่
คือทำอย่างนี้ได้สำหรับรถเบานะ
ครับผม
สำหรับรถเบาคือไม่ใช่ว่าฮาร์เลย์ทั่วไปขับถนนจะมาใส่ช่วงหน้าอย่างนี้นะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
มันไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยครับ
อันนี้มันไม่ได้
ใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้เลย
คือมันเป็นคือรถที่เขาลื้อเป็นรถแข่งอะไรเงี้ยมันเบาไงมันถึงจะรับได้นะเพราะว่าโช้คสี่สูบเขาไม่ได้ทำมาสำหรับน้ำหนัก
ใช่ฮาร์เลย์ใช่ครับ
พวกนี้นะ อันนี้หลักๆเลยพี่เครื่องเนี่ย เครื่องเขาเป็น
NS ครับ 143
ATS มันเป็นเครื่อง143อ่ะ143นี่แม่งต้อง 2,000 เท่าไหร่พี่
2,354
2,000 เป็น twin cam 2,300นะคือมันเป็นเครื่องที่ ซิ่งมาอยู่แล้ว
ใช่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 
ซิ่งมาอยู่แล้ว
เครื่องทั้งตัว
พี่ ยังไม่ได้แบบหมายถึงแบบไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย
ไม่เคยรื้อเลยครับ
นี่เครื่องยกมาทั้งตัวแล้ววิ่งนะที่วิ่ง9เนี่ยอันนี้มีดีสุดเท่าไหร่นะพี่ 9.8 9.8 นี่คือเครื่องเอาง่ายเหมือนเครื่องยกมาที่เห็นว่ามันพลุงพลังเนี่ยมันคือรอบนอกนะ
9.8
ครับ
ตอนที่พี่เขาใส่เกียร์ลมใส่นู่นใส่นี่กันเองแต่ว่า ตัวเครื่องมันลิ้นเลิ้นมันมานี่เลย
มาอย่างนี้เลยครับ
พี่ไม่ต้องไล่อะไรเลย
ไม่ต้องไล่เลย
ก็คือเราไล่รอบนอกอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
ใช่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 
พี่ดูดิ เดิมๆมามันเดิมๆมาถ้าใช้ต้นดีอ่ะแม่งไปถึง9เลยอ่ะ
โอ้โห
twin cam อ่ะ
143นี่ก็คือแบบโอ้โหนี่มันก็ต้องซัด M8 เลยนะ
ก็วิ่งเลขเดียวกัน
โอ้โห
ก็วิ่งเลขเดียวกัน ถ้าสมบูรณ์ก็ M8 โมโมก็ทอกันนะพี่นะ แต่อย่างว่าพอเป็นรถแข่งแล้วอ่ะมันก็จะเลขเอาง่ายตอนนี้เอาในไทยดีกว่า ในไทยอ่ะ ที่เป็นรถยาวๆแล้ววิ่ง9มันก็มีอยู่ไม่กี่คันหรอก
มีไม่กี่ครั้ง
มันก็จะวิ่งเลขๆใกล้กันหมดเอาง่ายๆ
ครับ
อ่าใกล้เคียง
95 97 98 9 อะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณช่วงเนี้ย
ใช่ อ่า
คือง่ายใครพร้อมสุดเอาไปแดก
ถูก
นะพี่นะ
อ่า
รถแข่งนั่งอย่างเงี้ยใครพร้อมสุดเอาไปแดก อันนี้สมมติ ไอ้เครื่องเนี้ยพี่เขาใส่ตั้งแต่เป็นรถขี่เล่นมา
เป็นรถขี่เล่นใช่ครับ
ขี่เล่นก็เครื่องนี้แล้วนะ
โอ้โห
แต่ว่ารถขี่เล่นคืออย่างนั้นก็คือเลขมันไม่ได้หรอกมันถึงเลขตอนเวลาไปแข่งมันอาจจะได้เรื่องพลังนะแต่ว่า
อ่า ใช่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 
ตอนออกตัวตอนอะไรมันได้ไม่เยอะเหมือนตอนนี้ไง
อ่า ครับ
นะอันนี้เขาเลยมาทำเป็นรถซิ่งแบบเต็มๆเลย
เต็มระบบ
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 เต็มระบบ จริงๆอ่ะแต่ตอนเป็นรถขี่เล่นอ่ะท่อมันก็ไม่ใช่แบบนี้หรอก ท่ออันนี้มันใหญ่
ครับ
อันนี้ใหญ่มากอ่ะ2
ครับ
นิ้ว
2 นิ้วครึ่ง
พี่โอมา2 นิ้วครึ่ง ซึ่งใหญ่มากฮาร์เลย์ปกติเท่าไหร่พี่นิ้ว8
เดิมเดิมอยู่คอท่อก็ประมาณนิ้วหก
นิ้ว6เอง อันนี้ก็ขยายไปเรื่อยแต่ว่าที่เห็นอย่างนี้นี่ก็ไม่ใช่ชุดแรกนะ
ครับ
พี่โอ่งก็ไล่ไปเรื่อยนะ
ครับ
ไล่มาจนกว่าจะแบบเพราะว่า เขาจูนคอท่อมันแดงเขาท่อมันแดงเขาก็ขยายไปเรื่อยนะพี่นะ
ใช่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 ครับ
เพราะคอท่อแดงคือมันออกไม่ทัน
ครับผม
ไม่ทันขายไม่ทันครับ
ก็เนี่ยจะ ขยายจน2 นิ้วครึ่งอ่ะท่อละนะ ท่อละ2 นิ้วครึ่ง <laughs> มาถอยมาดูกัน นี่ swing arm นี่คือของนอกหรืออะไร
ของนอกครับของยี่ห้อ บล็อกเลยครับ
หมายถึงมันเป็น swing arm ตรงรุ่นอันนี้ตรงรุ่น
มันเป็นตรงรุ่นแต่ที่ว่าใส่สำหรับรถแดง
ตรงหมายถึงตรงรุ่นฮาร์เลย์
ใช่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 
ตัวนี้เลยไดนานี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
มันจะยาวกว่า พิเศษ
ครับ
ยาวกว่า
เพราะเดิมๆเนี่ยพวกบูธมันอยู่แถวๆนี้เองมันจะอยู่แถว
อยู่ประมาณนี้ใช่ครับ
นี่ก็ออกมา6 นิ้วได้นะ
ยาว ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยพี่ ไอในตัดฉีดไหม
ไม่ได้ฉีดครับ
ยังไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดครับ
ถ้าฉีดก็น่าจะลงอีก
ลงอีกครับ อันนี้ไว้ฉีดเกียร์
อ๋ออันนี้คือถังลมเกียร์
ใช่เป็น
อ๋อ
ในตัดฉีดเกียร์ครับ
พี่ใช้ไนตัส
ใช่ครับพี่
แต่ไปดันเกียร์
เกียร์
อ๋อแต่แรงกว่าเสถียรกว่าอะไรประมาณนี้นะพี่เนาะ
กว่าใช่ครับ
โอ้พี่เห็นถังในตัสนี่ไอ้นี่ไอ้ข้างหลังเนี่ย
ด้านล่างนะครับ
ไอ้ 9.8 พี่เขาเนี่ย ไม่มีในตัสนะไม่ได้ฉีดนะคือไอ้ถังในตัสเนี่ยเอาไว้ฉีดเกียร์ไม่ได้ฉีดเข้าไปในเครื่อง
ครับผม
ไอ้กระแป๋งฝั่งเนี้ยที่ก็ไม่ใช่ถังลมเป็นถังดักไอน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
เป็นถังไอน้ำมันเครื่องรถแข่งพวกนี้ ถ้าระบายไอไม่พอเนี่ย มึงเตรียมเลยมันจะปัญหาทางปิ้นออกเลย คือมึงระบายไอต้องเยอะๆด้วยนะไม่ว่าไม่งั้น
ทะลักหมดครับ
มันจะหาทางออกตรงอื่นนะถ้ามึงไม่ให้มันออกตรงเนี้ย สามารถจะให้ออกตรงฝาวาล์ว
อ่าใช่ครับ
ต่อด้วยอะไรดีครับ
นี่เดี๋ยวจะถามพี่เขาเลยบอกว่าตอนมาทำเป็นพอทำเป็นรถแข่งเนี่ยพี่เขาต้องเพิ่มอะไรลงไปบ้าง ใช่ไหมใช่ระบบน้ำมันเนี่ยพี่เพิ่มแน่นอน
เอาเพิ่มแน่นอนครับน้ำมัน
ใช่ไหมระบบน้ำมันเนี่ยตรงนี้มาดูเนี่ยมันจะมี regulate มีอะไรแบบรถยนต์อ่ะ
ใช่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 
เนี่ย นี่คือปั๊มติ๊กในถัง
เอาที่ในถังครับ
ปั๊มติ๊กในถังพี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นของซิ่งใช่ไหมปั๊มติ๊กในถังเนี่ยแล้วระบบพวกเนี้ยพอตอนเป็นฮาร์เลย์ธรรมดาเนี่ยเป็นแบบฮาร์เลย์ขี่ถนนเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนซิ่งครับ อ่า
มันใส่พวกอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันไม่ใช่ เนี่ยพวกคอยเคยอย่างเงี้ยเขาต้องมาใส่ทีหลังตอนเป็นรถแข่งเลย
อ่าฮะ ใช่ครับใช่ครับ
นี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ เนี่ยระบบน้ำมันแบบนี้นะ กับคอแบบเนี้ย แสดงว่า พี่เขาอะ ใช้น้ำมันไม่ปกติ
เอาไม่ปกติ
ใช่ไหมใช่ไหมไม่ปกติถ้าน้ำมันปกติอะ น้ำมันมันจะกินไม่เยอะ
ครับผม
พอกินไม่เยอะเนี่ยสายเบนซินมันจะไม่ต้องใหญ่อย่างนี้หรอก
ครับ
ใช่ใช่
และคอยมันจะต้องไม่ต้องแรงอย่างนี้
ครับผม
ผมจะบอกให้ พอใช้น้ำมันพิเศษพวกเนี้ย มันได้แรงม้า
ครับ
จุดระเบิดมันจะแรงแต่มันจะใช้น้ำมันเยอะมาก
ครับ
น้ำมันที่เข้าไปหัวฉีดเยอะมากเข้าไปห้องหัวไหม้เยอะมาก แล้ว ไฟเดิมๆอ่ะไฟหัวเทียนเล็กๆอ่ะ
ครับ
แม่งดับอ่ะ
ครับผม
คือจุดสาดน้ำมันเข้าไปเสร็จใช่ป่ะไฟไม่พอไฟไม่เข้มพออ่ะเขาเลยต้องเพิ่มคอยพวกเนี้ย
มันก็คือเปลี่ยนทั้งระบบเลยนะครับ
ใช่
คือเอาง่ายถ้ามันสาดน้ำมันแบบเดิมมันพออยู่แหละใช่ไหมแต่พอเราสาดเข้าไปในระบบน้ำมันพิเศษในน้ำมันพิเศษ
ครับผม ครับ
พวกแอลกอฮอล์พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้เยอะมากไง
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นจุดระเบิดพวกแรงๆพวกอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยพี่เขาเพิ่มแน่นอน แต่คันนี้หมายถึงแคมเคิมมันก็มาชุดนี้
มาชุดนี้หมดเลยครับ
<laughs> ขายว่าเหมือน
ยกทั้งตัว
ดูทั้งตัวเข้ามาปุ๊บใช่ป่ะ
ใช่
พี่โอ่งไล่รอบนอก
ใช่ครับ
นี่คือถ้าว่าเครื่องไม่ได้ผ่าน
ไม่ได้ผ่าไม่เคยทำเลยครับ5 ปีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มแข่งแดกอะ ตั้งแต่วิ่ง นครชัยศรีผมเห็นตั้งแต่นครชัยศรีเมื่อก่อนที่เบิ้ลแล้วพื้นปูนแตกอ่ะ
อ่ะใช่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  ปูนแตกอ่ะใช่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 
นั่นน่ะเมื่อก่อนจะดังมากไอ้คลิปที่เบิ้ลแล้วพื้นมันเป็นปูนเนี่ย
ครับ
เบิ้ลปูนไม่แตก นครชัยศรีดูอยู่ผมก็ดูอยู่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ใกล้จะได้เปิดเครื่องแล้ว <laughs> พี่เขาบอกว่า ตั้งแต่บุรีรัมย์
ถึงวาระ
ถึงเวลาแล้ว
ถึงวาระแล้วครับ
ถลุงมาหลายปีแล้ว พี่ดูดิขนาดว่านี่นะเครื่องพี่เขา ไม่ต้องเปิดนะแค่ไล่รอบนอกนะ
ครับ
เวลาไปแข่งมันก็จะมีปัญหาไอ้ตุ๊กติ๊ก
อ่ะธรรมดามีธรรมดาอยู่แล้วครับ
พี่ดูดิ แล้วยิ่งจะยุ่งในเครื่องอีกนะ
อ่า
เพิ่มก็ไปอีกนะ <laughs> อันนี้ขนาดในเครื่องพลังอะไรมันพร้อมหมดแล้วนะพี่นะ หลักๆตอนนี้เจออะไรก่อนมีปัญหาคัดก่อน
ขั้นลื่นครับขั้นลื่น
คัดไม่พอ นี่คัดนี่ไม่พี่เขาเลื้อไว้
โอ้โห อ๋อแต่ว่าตอนนี้ถอนไปแล้วนะครับ
เขาเลื้อไปพี่เอาคัตติ้งมาดูเลยนะ
นี่คือที่ แยกรถก็คือเราเสร็จวาระการแข่งมาแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนมากจะพลาดนี่ทุกคันแหละ แข่งเสร็จคือ ให้ดูสตาร์ทให้ดูยังไม่ได้อะส่วนมากจะ ไปดูไปกี่อู่อะก็ พังกับทุกคันแหละ
ครับผม
พังมากพังน้อยแค่นั้นแหละแต่ว่า เนี่ยเอามาดู คลัตช์นี่คือ
ครับซิ่ง
นี่คลัตช์ซิ่งยี่ห้อ Evolution นะทั้งพวงนะ
ครับผม
ก็ไม่อยู่นะ ก็ไม่อยู่ คือถ้า โอ้นี่มันเป็นตัวยกนี่ด้วยดิใช่ไหมเป็นพัดเหวี่ยงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
จะไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
<laughs> คือไอ้พวกนี้มันอยู่อาจจะที่อยู่ที่ว่าสมมติมันรถถ้ารถมันสั้นไม่ได้ยาวเนี่ยคือออกตัวรอบไม่หนักยางไม่เหนียวอ่ะมันไม่พังหรอก
ครับ
แต่พอมันเป็นรถแข่งอ่ะมัน ทุกอย่างอ่ะสมมติให้ ยางอยู่ชุดส่งกำลังอยู่มันก็มาดันที่คลัตช์
ใช่
ครับ
ถ้าคลัตช์อยู่ มากๆมันก็จะไปดันที่ยางให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่ามัน
ถูกใช่
ก็ดันกันไปดันกันมานะ โอ้โหนี่ขนาดของเขาใส่ของเน้นๆขนาดนี้เขายังไม่อยู่เลยอะ รถก็เบาแล้วด้วยนะ ยังไม่อยู่อ่ะก็คืออันนี้คือเรียกว่ากำลังมัน
กำลังเยอะ
มันรับกับกำลังไม่ได้อะนะ
torque เยอะ
พี่แล้วอย่างนี้จะทำไงของแต่งยังไม่อยู่เลยพี่จะทำอะไรใส่อ่ะ
ยังไม่รู้เลย
แล้วพี่จะแก้ปัญหาไงอ่ะมันก็ซิ่งแล้วอ่ะยังไม่พออ่ะ
อ่า
อันนี้ถือว่าสุดยังครับเนี่ย
ยังครับยัง
โอ้โห
ถ้าสุดกว่านี้ก็ต้องเหมือนขับ24เห็นไหมตัดไพรมารีแล้วก็เป็นก้อนมิเนียมโผล่ออกมาอย่างนั้น
ใช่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 
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ
นี่ก็ตัดนะนี่ก็มีตัดแล้ว
อือหือ
เพราะฝานี่มันไม่พอ
ใช่ข้อฝาใช่
นี่ก็ทำได้เหมือนกัน
อ่า
แต่ก็ยังไม่อยู่
คัดเอาไม่อยู่
นี่พี่เขาก็ยังคิดอยู่นะว่าจะยังไงต่อ
น่าจะต้องเป็น belt คลัตช์แห้ง
เป็นคลัตช์แห้งอ๋อฮะ
อ่าคลัตช์แห้งเลยจบ
อ๋อฝรั่งก็ใช้คลัตช์แห้งใช่พี่แต่จะเป็นชุดฝา CNC คุมไว้
ใช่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 
ฝรั่งจะคลัตช์แห้ง โอ้โหผมว่าชุดนั้นหลายตังค์นะจ๊ะไอ้พวกหน้าหนาๆเนาะเป็นคลัตช์แห้ง
อืม
เพราะมันไม่ใช่คลัตช์แห้งแบบโบราณนะพี่คลัตช์แห้งโบราณมันก็คือทำเพื่อใช้ขี่เฉยๆ
อ่า
ครับ
ใช่
เพื่อให้ไม่ต้องมีน้ำมันตรงนี้คือให้มันดูแลง่าย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นคลัตช์แห้งและเลสซิ่ง
ใช่
ผมว่าราคานี่มหาโหดเพราะเป็นงาน CNC หมดเลย
ส่งกำลังโหดที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้ไปหารูปในเน็ตให้ดูพวกฮาร์เลย์เมืองนอกที่มันเป็นคลัตช์แห้งใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
เนี่ยนี่สมมติเขามาเพิ่มระบบน้ำมันระบบไฟนี่มาเพิ่มนี่ด้วยเกียร์ลมที่ว่าเนี่ยนี่คือกระป๋องกันกระป๋องเกียร์ลมนี่ในตัดฉีดเท่านี้ ไอ้อย่างนี้เวลากดเปลี่ยนเกียร์ก็คือมันมีตัวไอ้ retard ไฟ
ใช่ครับ
ใช่ไหมให้เครื่องมัน drop ตุ๊บหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ แต่ของเราก็คือเป็นสองระบบกดก็ได้เป็น auto ก็ได้ auto ก็คือใช้กล่องสั่งเปลี่ยน
อ๋อนี่กล่องอะไรพี่แม็ก ECU
แม็กอยู่ครับ
อ๋อใช้กล่องสั่งเปลี่ยนเกียร์ก็ได้
ใช่
กล่องก็จะมา สั่ง solenoid solenoid ก็จะ
ใช่ ให้เปลี่ยนตามรอบ อยู่ที่ว่าเราแรงม้าสูงสุดรอบคือกี่พันรอบ
อ๋อเซ็ตไว้อย่างนั้นก็ได้
เกียร์ นั้นก็ได้
แต่คันเนี้ย เป็นคันแบบ เป็น drag เต็มตัวแบบเนี้ย ที่ผมเห็นนี่ก็คือน่าจะเป็นคันแรกนะ
คันแรกเลยเหรอพี่
คันแรกใช่ไหมพี่มีไหม
twin cam ใช่ไหมฮะ
ที่เป็นยาวๆแบบนี้พี่
อ๋อถ้าเป็น frame เดิม เป็น body frame เดิมแค่เปลี่ยนท้ายยาวๆก็น่าจะเป็นคันนี้คันแรก
อ๋อมันถ้าเกิดคันอื่นอาจจะเป็นพวกที่ขึ้นเฟรมใหม่
ทำ frame แล้ว
อ๋อ
แล้วทำ frame แล้วทำ frame แล้ว
จริงๆมันอาจจะมีอีกหลายคันนะแต่ว่าเวลามันยังไม่ลงถึง
ใช่ แต่ยังไม่ ใช่
rate ที่เป็น9อย่างเงี้ย
ครับผม
เดี๋ยวเราได้แต่ว่าคันนี้มัน สำเร็จแล้วเห็นเลข9แล้วดีกว่า
เป็น ซีรีส์ที่มันโดดเด่นนะครับ
ใช่ที่เห็นผลงานกันอยู่นะ อย่างเงี้ยหัวฉีดเท่าไหร่นะพี่
หัวฉีดตัวนี้อยู่ประมาณ 2,000 ซีซี
สองหัว
หัวละ 2,000 ซีซี
สองหัวเลยพี่หัวละ
ใช่ครับ
2,000 กว่า โอ้200แต่อย่างว่าซีซีมันเยอะ
ใช่ครับ
ซีซีของกระบอกสูบมันเยอะแล้วก็ เขาใช้น้ำมันพวกน้ำมันแปลกๆน้ำมันแปลกๆแม่งจะถมน้ำมันแบบสุดยอดเลยอ่ะ แต่ว่ารถนี้ก็คือปีละครั้งนะพี่เนอะปีละครั้งมันไล่คือไม่ใช่ว่าเอะอะวันศุกร์เอาไปยกไปซ้อมยกไปซ้อมมันไม่พี่มันไม่มีเวลาแล้วนะไม่ได้ทำงานอ่ะ
ใช่ อ่า ได้
ไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้นนะครับ
ก็นั่นอ่ะ ก็จะทำก็ อย่างว่ารถถ้ารถซ้อมมันก็จะมีความพร้อมไง
ครับ
แต่อย่างเนี้ยรถแต่อย่างว่างานแข่งอะมันงานแข่งปีนึงมันก็มีทุกปลายปี
ครับผม
มีสองงาน
ครับผม
ก็จะประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ผมว่าเดี๋ยวถ้าเขายังจัดต่อเนื่องนะ
ครับ
งานมันมีจัดต่อเนื่องอะผมว่ารถมันก็จะเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวให้วงการมันพัฒนาขึ้นไปอ่ะ
ใช่ ใช่ คือตอนเนี้ยผมพูดอย่างเงี้ยถ้าเกิดทำมานะ รถยาวเนี่ยวิ่ง9ไปคันนึง แม่งก็ยังอยู่ใน top five อยู่เลยนะเพราะไม่มีอยู่ตอนนี้ที่ผม
ครับผม
list คันที่รถยาวๆวิ่ง9ไม่มีอยู่4คัน
สี่คันใช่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 
นะ จริง น่าทำผมน่าทำอยู่
ปีหน้าเราจะตามหาเลข8กัน
เนี่ยแต่คนที่ทำเห็นเลข9แล้วก็อยากเห็น8กัน
รู้สึกพูดแบบนี้ทุกเจ้าเลยนะครับ
ครับ
แล้วขับ24อะไรก็ไอ้มุ้งอะไรก็อยากเห็น8กัน เพราะเขารู้สมรรถภาพไงว่ามันไปได้ถ้ามันสมบูรณ์หมดแล้ว
ใช่
รถแข่งนะแม่งแข่งหลายอย่าง แม่ง หลักๆแม่งก็คือความพร้อมของรถความพร้อมของช่างความพร้อมตัวขี่
ครับ ครับ
ดวงด้วยคือแม่งใช้ทุกอย่าง
ไม่ครับผมว่าความพร้อมที่สุดก็คือ ปัจจัยครับ
ปัจจัยก็เรื่องนึงพี่ แต่ไป
ปัจจัยต้องมาที่หนึ่งแน่นอน
ปัจจัยอ่ะมันอย่างแรกในการทำรถไงมันต้องใช้ทุนไง
ครับผม
ทุน
ใช่
ทีมช่างเงินเยอะช่างไม่เก่งก็ไม่แรงพี่ใช่ไหมช่างไม่เก่งตัวขี่ไม่พร้อมแม่งก็ไม่เร็ว
ใช่ ไม่พร้อม ใช่
ดวงอีกเกิดมึงไปอยู่ track ที่รอบที่แล้วแม่งวิ่ง track ระเบิดไปมีน้ำมันเครื่องใน
อ่า
track เนี้ยแล้วมึงต้องไปวิ่ง track นั้นน่ะมึงจะเอาอะไรไปเร็ว
ใช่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 
และ เข้าใจไหม track แข่งอ่ะ แม่งก็มีอยู่สองฝั่งเนี้ย
ครับ
คือยังไงมึงไม่มี track ที่สามแน่นอนคือยังไงมึง ก็ต้องมีคันใดคันหนึ่งมันอยู่ใน track ที่มันไม่โอเคอ่ะ
อ่า
เรื่องนี้มันก็บังคับไม่ได้หมดแล้วเรื่องดวงมันก็เกี่ยว และคือไอ้เรื่อง track เนี้ย มันเป็นเรื่องดวงเพราะอะไรรู้ป่ะสมมุติว่าครั้งแรกมึงวิ่งเนี่ย track มันแห้งทั้งสองอันใช่ป่ะวิ่งไปปุ๊บ
ครับ
คันอื่นมาวิ่งสมมติครั้งแรกมึงวิ่งเลน A ครั้งที่สองมึงต้องวิ่งเลน B
ครับ
เกิดไอ้ช่วงที่มึงพักเนี่ยรอไปแข่งเนี่ยไอ้คันไหนไม่รู้ไปวิ่งเลน B แล้วมันทำเลน B แตกเนี่ย มึงต้องมาวิ่งเลน B ไง
ครับผม
เพราะว่ามันต้องสลับเลนวิ่งไง
ใช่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 
สมมติแข่งปุ๊บเขาใช้วิ่งสองรอบใช่ไหม A รอบหนึ่ง B รอบหนึ่ง
ครับผม
เล่นอีกรอบหนึ่งมาปุ๊บมึงมาเจอ track ที่มันลื่นอย่างเงี้ยตรงๆอ่ะมันเลขมันก็ไม่สวยเนี่ยนี่คือดวง
ครับ
เข้าใจป่ะคือแม่งใช้หลายอย่าง
ฝั่งนี้มีอะไรน่าพูดถึงมั้งพี่
ฝั่งนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้อย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรรู้ไหม อันนี้คือมันคือฝาเติมน้ำมันเครื่องนะ
ครับผม
เนี่ยอันนี้คือรูระบายไอ
ครับผม
ไม่มีไม่ได้นะ
ที่บอกไอ้ต้นเหตุเครื่องพังเนี่ยพี่
มันไม่ใช่เครื่องพังหรอกเว้ยไอ้พวกนี้อันนี้อย่างเงี้ยอันนี้คือรูระบายไอ
ใช่
รูระบายไอจากฝาวาล์ว
ครับผม
อันนี้รูระบายไอจากแข้ง
ครับผม
คือ ถ้าไม่มีเครื่องมันจะแบบเหมือนอั้นอ่ะอั้นอ่ะ
ครับผม
อั้นมันมีแรงดันอยู่ข้างในอ่ะแล้วมันคราวเนี้ยถ้ามึงไม่เจาะรูระบายมันนะ
ครับ
คราวนี้ตามประกงประเก็นนะถ้ามันมีช่องไหนที่มันพอออกได้นั่งออกเลย
ลีกหมดเลยครับ
มันจะลีกออกตามประเก็นตามเนี่ยฝาวาล์วตามนี่อะไรคือมันตีนพวกนี้ถ้ามันหาทางออกได้มันออกเลย อันสำหรับรถที่มันมีกำลังเยอะๆนะ
ครับผม
แต่ก็คือพวกนี้ต้องสำคัญ พวก แต่พอทำพวกอย่างนี้แล้วเนี่ยเอาพูดตรงๆนะ เขาเลยผมว่าเครื่องมันลื่นขึ้น
ใช่
เครื่องลื่นขึ้นนะ พวกคือมันไม่มีแรงดันอั้นอยู่ข้างในอ่ะ
ครับผม
คือเหมือนคนแบบถ้าเป็นเปรียบเทียบคนก็คือหายใจโล่ง
ใช่
อ่า
โฟล
โฟลว์ออกไป
กว่า
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้คือ แต่เครื่องพี่เขานี่ตอนนี้ เครื่องง่าย พี่เขาหลักๆพี่เขาเซ็ตข้างนอกมากกว่าเซ็ตทรงเรื่องอะไรเพราะเครื่องอ่ะมันมา มหาศาลอยู่แล้วอย่างนี้พี่ได้ไดโน่ไหม
ครับผม
ขึ้นครับ
อย่างนี้เท่าไหร่พี่มา
จูนล่าสุดมันได้298ตัว
โอ้โห
298อ่ะ
นี่ไม่ผ่าเครื่องไม่แกะเครื่องนะนี่
298เครื่องยัง
อ่าฮะ
ก็เนี่ยกับ NA อย่างที่เห็นเนี่ยไม่ได้ฉีดในตัดด้วย
โอ้โห
ใช่ไหมพี่ไม่ได้ฉีดใช่ป่ะ
ไม่ได้ฉีดครับ นี่ฟังไว้จะไม่มีสาย
แต่ นี่อันนี้หัวโปรยในตัด
ครับผม
อันนี้ฉีดแบบแห้งแต่ว่าเขาไม่ได้ต่อสายไอ้ที่เห็นถังเนี่ยคือตอนแรกผมก็นึกว่าฉีดเข้าเครื่องเขาฉีดถังลมเขาฉีดถังเกียร์
ครับผม
อันนี้เท่ากับว่าเป็นง่ายๆเครื่อง twin cam ซิ่งตัวหนึ่งแล้วก็บวกน้ำมันอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
บวกน้ำมันอ่ะ300อ่ะ ไอ้อย่างเงี้ยผมพูดจริงๆเลยแม่งถ้าสมบูรณ์จริงๆยังไงก็แปลกนะพี่นะ
ได้
สมบูรณ์แบบ โพะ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 ไอ้เหี้ยเลนดีตัวขี่ดีออกตัวดีรถพร้อมผมว่าแม่งแปดแหละเพราะ300ตัวเนี่ยถึงแน่แล้วนี่นะ
ใช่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  อ่าได้
เพราะเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนี่คือยังไม่สุดใช่ไหมครับ
ยังครับ
มันก็คงทำได้อีกอะคือถ้าเราจะลื้อมาทำมานะ
ไปได้อีกครับ
ครับ
ใช่ครับ
แต่นี่คือพี่ก็เห็นว่าแรงลงแรงม้ามันได้อยู่แล้วก็ไล่ข้างนอกอย่างเดียวมันก็เหลือเฟือแล้วอะบวกน้ำมันเข้าไปอย่างเดียวง่ายๆ
ใช่ ใช่ครับ
และไอ้เครื่อง twin cam นี่กี่ปีแล้วเนี่ยพี่
5 ปีแล้วเครื่องตัวนี้
ครับหมายถึงเชื่อตัวนี้นะ5 ปี
ครับผม
ห้า
แต่ว่าหมายถึงถ้า
มันเป็นเทคโนโลยีของปี 2000 หรือเปล่าครับ
โอ้มันเป็น twin cam มันมาตั้งแต่2005
ครั้ง
twin cam ถึง2017ก็นี่อัดตีนี่กี่ปีมาแล้วก็ถอยไปก็ได้
แรก
ครับผม
ใช่ป่ะ
ๆวิ่ง
เทคโนโลยีของยุคนั้นน่ะ
เครื่องตัวนี้วิ่งเที่ยวแรกกับบุรีรัมย์ปี18 18หรือ 17นี่แหละไม่แน่ใจเครื่องนี้
บุรีรัมย์ ฮะ แต่ก็ถือว่าเอาตรงๆผมว่า ก็ถือว่าแบกนะ
ครับผม
แบกนะเพราะว่า ก็ไปสู้กับเทคโนโลยี M8 อ่ะ
ครับ
ใช่
อันนี้ก็ยังไปแบกเขาอยู่นะ แต่ก็ไม่หมูอ่ะ ไม่หมูอ่ะ ถ้า M8 ไม่แน่จริงก็โดนแน่นอนอ่ะ นะ โอเค EP นี้เอามันไม่รบกวนพี่เขาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่อันเนี้ยปกติเนี่ยไอเทปเนี่ยดูสั้นมากเลย
ก็โอ้โห
พอเครื่องมันจบไปแล้วใช่ไหมครับ
รถพี่เขาดิบอ่ะดิบเลยอ่ะ
แต่งไม่ค่อยมีอะไรครับ
พี่เขาดิบเลยอ่ะ
มีอะไรก็
ปกติ
ก็คือเหมือนเครื่องพี่เขาตัวหนึ่ง
เราไป
complete มาอันนี้เขาเรียกเครื่อง complete อันตรงๆเลยอ่ะมันไม่ได้เรียก
ครับผม
complete มาถึงยกใส่ใช่ป่ะพี่เขาทำระบบน้ำมันโบกน้ำมันเข้า
ครับ
แค่นั้นเลยแม่งแรงเลยอ่ะ
คือที่เราไปมานี่คือเขาถึงขั้นขึ้นเสื้อกันเองแล้ว
ไอ้พวกนั้นไอ้ก็คือมันก็แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละอู่ดีกว่า
ครับผม
ใช่ป่ะบอกแล้วแต่ละคันพวกเนี้ยรถแม่งออกมาเวลาแม่งใกล้เคียงกันแหละแต่แม่งทำไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ทำไม่เหมือนกัน อย่างสมมติเราไปดูตอนนี้เราถ่ายมา3 อันใช่ไหม
ครับ
นะ อู่นึงเนี่ยเครื่องนี้แหละ NS ไอ้เครื่อง NS Twin Cam นี่แหละแต่ว่าสร้างเสื้อใหม่เปลี่ยนฝา
ครับ
M8 ใส่ turbo อันนั้นก็อีกอู่หนึ่งเวลามันก็ก้าวกว่าเหมือนกันนี่แหละ
ครับ
ของที่นี่ก็ เครื่อง Twin Cam แต่พี่เขาเป็นเครื่อง complete ไม่ยุ่งอะไรเลยบวกน้ำมันอย่างเดียว
ครับผม
บวกน้ำมันอย่างเดียว แม่งก็ก้าวกว่าเหมือนกัน ออกมา ไอ้บุ้งนี่หนักเลยแม่งเล่นรถ0 โลแม่งเล่น M8 จาก0 โลมาถึงแม่งนี่ทำทรงเนี้ย แล้วถามว่ารถมึงแบบไม่มีทะเบียนนะเปล่ามีทะเบียนปกติเลยแล้วเป็นทรงเนี้ยแล้วมันจะขับยังไงวะ คือมันเอาไว้แข่งอย่างเดียวเลยโอ้ยนั่นใจถึงมาก
อันนั้นยอมใจยอมใจ
นั่นยอมใจอันนั้นก็คือเป็น M8
ครับผม
แล้วก็โมแต่ว่าอันนั้นเขาก็เป็นอู่โมแคมโมแต่เขามีสูตรของเขาอ่ะเขาก็เหมือนทำแต่แม่งก็ก้าวกว่าเหมือนกัน
ครับ ครับ
บอกแล้วแต่ละตอนเนี้ยแต่ละอู่ที่ทำกันมาเนี่ย แม่งคนละสูตรหมดเลย
ครับผม
แต่แม่งเลขแม่ง ติดกันหมดแหละ
ครับ
มันยังสนุกมันอยู่
เสี้ยววิ
ใช่
ต่างกันเสี้ยววิ
คืออย่างว่าใครพร้อมสุดแม่งเอาไปแดก เพราะรถแม่งแบบเนี่ยจะกี่คันเนี่ยตอนนี้ที่ดูมาแม่ง ต่างสูตรกันเลย
ครับ
มองเผินๆเนี่ยมันยาวๆเหมือนกันแหละแต่มันต่างสูตรกันแต่เลขแม่งออกมาพอๆกันอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
สนุก เอานะได้นาทียังไม่งั้น
ได้
มันก็ตัดเอาประมาณนั้นแหละ
ครับผม
โอเค EP นี้ไม่รบกวนพี่แล้ว
ได้ ได้ครับโอเคสวัสดีครับพี่ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ ฝากเชียร์กันด้วยผมเชียร์ทุกคันนะไอ้รถพวกนี้เชียร์ทุกคันเพราะว่า
ขอเวลาที่สวย
คือขอให้มัน วงการนี้มันมีคนเล่นอยู่ไปเรื่อยๆนะพี่นะเพราะมันเป็นอะไรที่เราชอบนะ เขาก็บอกว่าเคลียร์ track แล้ว
อ่า
แต่ track ที่มึงเคยราดน้ำมันเครื่องไว้อ่ะแล้วมึงเช็ดอ่ะไอ้
อ่า
track อีกฝั่งหนึ่งมันแห้งอ่ะ
ใช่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 
มันไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะอันนี้คือดวง
ครับผม
นี่จะบอกแบบมันเกี่ยวหลายอย่างพี่มัน
ใช่ใช่ใช่
เงินก็เกี่ยวแต่ว่าอยู่ๆพี่ track พี่ไม่ดีพี่ไปบอกว่าให้กูให้ 50,000กูขอไปวิ่งเลนโน้นไอ้ฝั่งโน้นมันก็ไม่เอาพี่นี่ก็แบบมันก็อยากจะเห็นเวลาเขาอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยแหละอันนี้คือเรื่องของดวง
ใช่
แล้วมันใช้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่ทำรถพวกนี้ จิตใจมันต้องแข็งแกร่งมาก